แรกอย่าลืม 28 มาแล้ว 25 พฤศจิกายน 2556 เล่นเกมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติกีฬา เล่นเกมเก่งมิตรภาพที่มา
นั้นกีฬามวยนับว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมนะครับที่ประสบความสำเร็จได้ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองเลยนะฮะและในวันนี้นะครับช่วงคนรักกีฬาเราจะพาท่านผู้ชมไป รู้จักกับนักกีฬามวยของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ว่าเขาจะมีแนวคิดและแรงบันดาลใจอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายฐิติวิทย์เดชงัดนะครับ ชื่อเล่นสไปซ์นะครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ คณะมนุษยศาสตร์สาขานิติศาสตร์ปี 1ครับ สาเหตุที่ผมเลือกเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ เพราะว่ากีฬาชนิดนี้นะครับเป็นกีฬาที่มีความสวยงามครับ และเป็นศิลปะป้องกันตัวอย่างหนึ่งนะครับ แรงบันดาลใจที่ผมได้เลือกเล่นกีฬาชนิดนี้คือ ตอนผมอยู่มัธยมต้นนะครับ ก็ทางบ้านก็พวกรุ่นพี่ก็มีการฝึกซ้อมมวยกันนะครับ ผมก็ได้ไปดูนะครับ จึงเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะฝึกซ้อมเล่นกีฬาชนิดนี้ ผมคิดว่าเสน่ห์ของกีฬาประเภทนี้นะครับ คือความแข็งแรงนะครับท่าทีและก็แม่ไม้มวยไทยที่สวยงามนะครับ สำหรับฮีโร่ในดวงใจของผมคือบัวขาวบัญชาเมฆ เพราะว่า จากการที่ผมได้รับชมการถ่ายทอดไทยไฟท์มานะครับ ก็เห็นว่ามี ความแข็งแรงนะครับ เป็น ศิลปะของมวยไทยอย่างหนึ่งที่สามารถทำเป็นศิลปะ ป้องกันตัวได้นะครับ สำหรับรางวัลนะครับที่ผมประทับใจมากที่สุดคือการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย ไทยครั้งที่ 14 นะครับพระราชที่จังหวัดชลบุรีครับ ผมก็ได้เหรียญทองแดงมาเป็นชีวิตครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้แข่งในรายการใหญ่ๆแบบนี้ ยินดีครับ ครับก็อยากเชิญชวนนะครับเยาวชนนะครับที่ใช้ เวลาว่างนะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ มาร่วมเล่น กีฬามวยไทยนะครับถือว่าเป็น กีฬาที่ให้ความแข็งแรงนะครับ และให้ความเพลิดเพลินนะครับ แก่เยาวชนนะครับ และอีกอย่างก็ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการของวันนี้ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ กลับมาพบกับรายการเส้นทางกีฬาได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ และก่อนจากกันไปในวันนี้ไปชมข่าวสารข่าวกีฬาที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
จักรยานทางไกลทัวร์ดาวอันเดอร์ที่เมืองแอดิเลดประเทศออสเตรเลียใน stage ที่ 3 ระยะทาง 139 กิโลเมตร ปรากฏว่าทอมเยลเต้สเลกเตอร์นักปั่นฮอลแลนด์ทีมลาโคโปรไซคลิงคว้าแชมป์ที่เวลา 3 ชั่วโมง 36 นาที 46 วินาทีทำให้ขยับอันดับขึ้นมารั้งอันดับ 2 ในอันดับเวลารวมครับตามหลังผู้นำเกเลนโทมัสนักปั่นจากเวลส์เพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้น ด้านสกายทีมแข่งจักรยานชื่อดังซึ่งนำโดย 2 นักปั่นจากสหราชอาณาจักรจัสตี้วิกกินแชมป์ทัวร์เดอฟรองซ์และเหรียญทองโอลิมปิกไทม์ไทรอัลคนล่าสุดพร้อมด้วยคริสฟรูมเหรียญทองแดงโอลิมปิกต่างมุ่งมั่นฝึกซ้อมอยู่ที่แคมป์เก็บตัวบนเกาะ